วันนี้เรามาตัดหญ้าให้ช้างนะคะ วันนี้ หญ้าที่เพจอีจันเคยเช่าที่ไว้และให้ควานช้าง ตกงาน กลุ่มหนึ่งของหมู่บ้านตาทิพย์มาปลูกไว้นะคะ วันนี้ก็ เราได้มาตัดพร้อมกัน แล้วก็แบ่งกันกินนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะมีรถคนออกไปข้างนอก แล้วเราจะไปแบ่งกันอยู่ที่ศาลาหน้าบ้าน หน้าหมู่บ้านตาทิพย์นะคะ หญ้าที่เราปลูกไว้สามเดือนที่ผ่านมา เกือบจะสี่เดือนสี่เดือนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้วันนี้เรา นี่คนเยอะมาก ควานช้างทุกคนนะคะ มาช่วยกันตัด หญ้าของเพจอีจัน
ไปตกบน
หญ้าที่ เพจอีจันเขาได้เช่าที่แล้วให้พวกเราชาวช้าง ทุกคนมาช่วยกันปลูกแล้วก็ได้มาตัดให้ช้างแบ่งกันกิน วันนี้บรรยากาศของการตัดหญ้าวันนี้นะ คนร่วมมือร่วมใจกัน สามัคคีกัน
ตัดหญ้าตัดที่
อันนี้คือแม่ทองเพชรนะคะ อันนี้แม่ทองเพชรมา
สู้เต็มที่เลยค่ะวันนี้
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยก็สู้จ้า
สู้ สู้เนาะ
จ้า
ทำไงได้เราไม่มีเงินเดือน เราก็ต้องสู้ให้ช้างกินนะคะ เป็นช้างตกงาน นี่เป็นควานช้างทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราช่วยกันตัด เราตัดตั้งแต่เช้า ตัดออกไปแล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ใครมีเครื่องเอาเครื่องมาตัด ใครมีมีดก็ตัดมีด เราจะ เอาเครื่อง เล็มหญ้าที่ไม่ใช่หญ้าเนเปียออกแล้วเราจะหว่านปุ๋ยอีกทีหนึ่ง เราจะได้กินหลายๆรอบนะคะ ถ้าเรามาทำอย่างนี้ หน้าแล้งไม่รู้ว่าเราจะเอาหญ้าที่ไหนกิน เราต้องทำแล้วก็ทำ วัชพืชออกให้หมดแล้วก็ เอาปุ๋ยมาใส่อีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าบางทีน่ะ มันเป็นหน้าแล้ง เข้าฤดูหน้าแล้งแล้ว มัน ถ้าไม่มีฝนหญ้าก็ ยากที่จะขึ้น แต่ถ้ามีฝนนี่ก็คือ มันจะเติบโตเร็วทัน กิน โอเค เราช่วยกันมีแต่ควานช้างทั้งนั้นนะคะ บางคนก็เขาไปงานช้างจังหวัดสุรินทร์เขาก็ ให้ตัวแทนให้ แม่ควานช้าง ให้ลูกควานช้างมั่งมาช่วยกันตัดนะคะ มาช่วยกัน ตัดออกแล้ว ปกติจะสี่สี่เดือนนี่จะตัดครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า หน้าฝนนี่ไม่รู้จะได้ตัดตอนไหนน่าจะเดือนพฤษภาคมก็ไม่แน่ถ้ามีฝนมาก็ ประมาณเดือนมีนาก็จะได้ตัดอีก ควานช้าง มาช่วยกันตัดนะคะ พ่อควานไปงานช้างเอาช้างไปงานช้างเราก็ตัดอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าบางคนช้างไม่ได้ไปงานช้างทุกเชือกนะคะ ก็จะอยู่บ้านด้วย ไปงานช้างด้วยบางคนก็ไปตัวหนึ่งอยู่บ้านสองเชือกสามเชือกอย่างนี้นะคะ เราก็มาช่วยกันตัด บางคนเชือกเดียวแต่เขาไปงานช้างเขาก็ให้ส่งตัวแทนมาช่วยกันตัด ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็สนุกนะคะเราอยู่ ร่วมใจกันสามัคคีกัน ควานช้างทุกคน ก็คือตัดหญ้าแล้วก็มัดหญ้าเป็นมัดมัดเราจะไปเป็นมัดมัดอย่างนี้แล้วเราจะไปแบ่งกันนะคะ ก็จะมัดเป็นมัด ก็ไปแบ่งกันออก คนออกไปแบ่งที่หน้าหมู่บ้านตาทิพย์ตรงศาลาที่เราเคยแบ่งสับปะรดของ เสือสิงห์นะคะ ต้อง ขอบคุณ กิจกรรมดีๆของ สังคมเพจอีจันนะคะและลูกเพจทุกท่านนะคะที่ มี กิจกรรมนี้ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่า หญ้านี้จะได้กินระยะยาว อืม คุณลุง คุณตา ช่วยกันทำช่วยกันตัด เหนื่อยไหมลุง ตาเสา เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยบอก โอ้เหนื่อยก็สู้เอาเดี๋ยวจะเสร็จแล้วแหละ เนาะ หนักแน่นกันมากนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ ช้างแม่ควานช้าง สู้เพื่อช้างนะคะพวกเรา ช้างได้กินเราก็นอนหลับนะคะถ้าช้างไม่ได้กินเราก็ เป็นกังวลว่าเราจะไปหาหญ้าที่ไหนอาหารที่ไหนจะให้ช้างกินนะคะทุกวัน เราต้องทำอย่างนี้นะคะ ช้างได้กินอิ่มเราก็อิ่มนอนอิ่มนอนหลับ วันไหนช้างไม่ไม่ไม่กินไม่อิ่มเราก็ รู้สึกว่า ไม่สบายใจที่ว่าเราจะไปหาอาหารที่ไหนให้เขากินได้อิ่มวันไหนได้กินอิ่มเราก็สบายใจนอนหลับ ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะได้กินหรือไม่ได้กินแต่ว่านี่คือเรา ถ้าเขาอิ่มแล้วเราสบายใจค่ะ เราเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัวนะคะ รักเขาเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ อืมคนนี้แข็งแรงมากนะคะตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ ป้าสม ช้าง สองเชือกนะคะตกงานมาจากภูเก็ต บรรยากาศ ตรงนี้หกไร่นะคะที่ เศรษฐีจันทร์เช่าไว้ให้พวกเราชาวช้างตกงาน สี่เดือนที่แล้วนะคะวันนี้ก็เราก็ได้มาตัดแล้ว ค่ะฝาก เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะพวกเราชาวช้างหมู่บ้านตาทิศนะคะกลุ่มหนึ่ง ของพวกเรานี่นะคะ สามัคคีกันมากเลยนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันดีมาก เราจะตัด แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะคะสี่แปลงวันนี้สี่แปลงนี้แล้วนะคะเราจะ พอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า ได้ประมาณสิบกว่าตันแล้วนะคะวันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า ช้างไปงานช้างด้วย กลัวจะกินไม่ทันแล้วจะเหี่ยว มันจะมีกลิ่นอับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ วันหลังค่อยเราค่อยมาตัดใหม่อีกนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะฝากเป็น กำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะน้องต๊อกแต๊กนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกระเป๋าของน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ